คลิปนี้เราก็จะมาเพิ่มความรู้กระจ่างแจ้งกันในเรื่องเกี่ยวกับว่าที่คำถามที่บอกว่า ผีกับคนสมสู่กันในคำถามวันนั้นที่ได้อธิบายไปอันนี้ก็จะมา เอามาจาก นะเรื่องราวที่คัดมาจากพระไตรปิฎกก็มีเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎก เกี่ยวกับเรื่องเวมานิกเปรต กึ่งเปรตกึ่งเทวดาที่มีท่านหนึ่งท่านให้ความเห็นว่า ผีคนสมสู่กันนะ เขาก็ให้ความเห็นว่าเป็นเวมานิกเปรตกันนี่เอง ก็จะเอาความรู้อันนี้มาก็เปิดจากดูในอินเทอร์เน็ตนะ ก็เขาก็บอกว่าเป็นเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎก เวมานิกเปรตเป็นเปรตจำพวกหนึ่งที่อยู่วิมาน เสวยสุขและทุกข์สลับกันไป บางตนข้างขึ้นเสวยสุขข้างแรมเสวยทุกข์ บางตนกลางคืนเสวยสุขกลางวันเสวยทุกข์ บางตนเจ็ดวันเสวยสุขอีกเจ็ดวันเสวยทุกข์ บางตนกายเป็นสุขใจเป็นทุกข์บางตนใจเป็นสุขกายเป็นทุกข์เพราะไม่มีเสื้อผ้าอาภรณ์สวมใส่ แต่เวมานิกเปรตบางพวกก็เป็นสุขตลอดเวลาไม่ต่างจากเทวดา เปรตพวกนี้เมื่อเวลาเสวยสุขจะมีร่างเป็นทิพย์ มีทิพย์สมบัติเหมือนเทวดามีความสุขอยู่ในวิมานแวดล้อมไปด้วยอุทยานสวรรค์และสะโบกขรณี แต่เมื่อเสวยทุกข์จะออกจากวิมานกลายเป็นเปรตรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัว บางตนทุกข์ทรมานเพราะ ถูกสุนัขกัดกินจนตายแล้วกลับไปเกิดในวิมานอีก บางทีก็จึงจัด เวมานิกเปรตว่าเป็นพวกเทวดาจำพวกหนึ่ง เหตุที่เกิดเป็นเวมานิกเปรตนี้เพราะเขาเหล่านั้น เมื่อเกิดเป็นมนุษย์ได้ทำทั้งความดีและความเชื่อความชั่วเสมอกัน จึงต้องมารับผลของกรรมดีและกรรมชั่วสลับกันไป บางคนชีวิตทำกุศลกรรมเป็นส่วนใหญ่แต่ขณะตายมีจิตเศร้าหมอง จึงต้องมาเกิดเป็นเปรตดังเช่นมานพคนหนึ่ง ในอดีตการ เจ็ดร้อยปีก่อนการอุบัติของพระพุทธเจ้ามีมานพคนหนึ่งทำหน้าที่อุปถากพระปัจเจกพุทธเจ้ามาตั้งแต่เยาว์วัย ครั้นโตเป็นหนุ่มบิดามารดาไปสู่ขอธิดาหนึ่ง นางหนึ่งให้เป็นภรรยาแต่ในวันวิวาห์นั้น นะเองมานพหนุ่มผู้โชคร้ายก็ถูกงูกัดตาย ในขณะจิตก่อนตายนั้นมานพหนุ่มเศร้าอาลัยถึงกุลธิดาที่กำลังจะแต่งงานกัน ด้วยจิตที่เศร้าหมองนี้ทำให้เขาไปเกิดเป็นเวมานิกเปรต แต่กรรม อื่นล้วนเป็นกุศลกรรมมานพหนึ่งจึงมีรูปร่างเป็นเทพบุตรรูปงามมีวิมานและเสวยทิพย์สมบัติเหมือนเทวดา ไม่ได้รับโทษทุกข์ใดๆอีกมานพผู้นั้นผู้เป็น เวมานิกเปรตอยากได้กุลธิดามาอยู่ด้วยกัน มาอยู่ด้วย พิจารณาว่ากุศลที่ทำกับพระปัจเจกพุทธเจ้า ให้ตนได้ทิพย์สมบัตินี้เขาจึงเข้าไปหาพระปัจเจกพุทธเจ้า จนรู้ว่าท่านกำลังต้องการได้เย็บจีวรเขาแนะนำให้พระปัจเจกพุทธเจ้าไปขอได้ จากกุณธิดา พระปัจเจกพุทธเจ้าไปบิณฑบาตหน้าเรือนกุณธิดากุณธิดารู้ว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าต้องการได้จึงถวายได้ให้กลุ่มหนึ่งด้วยความศรัทธา กุศลนี้ทำให้กุณธิดามีวาสนาได้ทิพย์สมบัติ เวมานิกเปรตจึงมารับนางไปอยู่ด้วยกันในวิมาน ทั้งสองอยู่ร่วมกัน เจ็ดร้อยปีกุณธิดาจึงขอลาเวมานิกเปรตกลับแดนมนุษย์ เวมานิกเปรตพานางมาส่งและบอกให้นางสร้างกุศล จะได้กลับไปอยู่ร่วมกันอีก เมื่อกุณธิดากลับมาอยู่แดนมนุษย์แล้วไม่ได้เสวยทิพย์สมบัติอีกสังขารร่างกายของนางจึงร่วงโรยไปตามวัยที่แท้จริง กลายเป็นหญิงแก่ง่อมและสิ้นชีวิตในวันที่เจ็ดนั่นเอง ก่อนตายนางได้ทำบุญ ให้ทาน ตลอดเจ็ดวันไม่มีจิตห่วงใยสิ่งใดตายแล้วจึงไปเกิดเป็นเทพธิดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นอันว่าจบ <laughs> จบความรู้อันนี้เวมานิกเปรต